สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ มาพบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับแต่หลายคนถามว่า ผมมาจากกทมนะครับ แล้วก็ตาม GPS มานะครับ แต่มันพาเข้าป่าเข้าดง ป่าดงตรงนั้นมันคือเส้นทางไหนแล้วมันเป็นยังไงวันนี้จะพาไปชมกันครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำเส้นทางนี้ครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่วิ่งตาม GPS มานะครับ แล้วก็มาเจอเส้นทางนี้จนคิดว่าตัวเองหลงทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เส้นทางจะขับขี่ปกติ จนกว่าเพื่อนๆจะมาเจอเส้นทางนี้ครับ จุดนี้นะครับ ที่ผมบอกคือถนนสองสามเก้าเก้านะครับ ที่ผมเคยถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ สองสามเก้าเก้า จะนำทางเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ แล้วก็ไปทางลงมาที่บ้านโคกใหญ่นะครับ สองสามเก้าเก้า นะครับ ลงมาตรงนี้บ้านโคกใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เส้นทางตรงนี้เนี่ยครับ ผ่านบ้านโคกใหญ่เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ถนนเส้นสองสามเก้าเก้านี้ครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ คือสองสามเก้าเก้าตรงเนี้ย ถ้าเราค่อยๆซูมเอาออก เราจะเห็นเลยครับว่า พื้นที่ถนนตรงนี้นะครับ มันเป็นเส้นตัดผ่านป่านะครับ จนถึงอำเภอเชียงคาน เห็นไหมครับ มันตัดผ่านป่า ซึ่งถนนเส้นนี้ครับ GPS ชอบพามา แล้วก็เพื่อนๆหลายคนนะครับ ผ่านเส้นทางนี้แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบตัวเองหลุดออกจากประเทศไทยนะครับ เนื่องจากว่าสภาพถนนแล้วก็สภาพวิวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมเส้นนี้ครับ สองสามเก้าเก้า บ้านโคกใหญ่เชียงคานนะครับ ปลายทางวันนี้อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ถนนคนเดินเชียงคาน เดี๋ยววันนี้ไปชมด้วยกันครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลย พอเพื่อนๆเดินทางมาด้วย GPS นะครับ เขาจะนำทางมาถึงจุดจุดนี้นะครับ ที่เป็นจุดที่เพื่อนๆจะแชร์กันมากที่สุดก็คือนี่ครับ จุดที่ต้องเลี้ยวขวานะครับ ไปถนนสองสามเก้าเก้านะครับ นี่นะครับเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา พอเลี้ยวมาปุ๊บนะครับ ป้ายจะแจ้งว่าลงไปบ้านโคกใหญ่นะครับเห็นไหมครับบ้านโคกใหญ่แปดกิโลนะครับ ลงมาตามเส้นถนนตามป้ายนะครับสองสามเก้าเก้านะครับ ลงมาปุ๊บโค้งแรกเนี่ย โอ้น่ากลัวเลยครับ เส้นทางโค้งแรกนี่ถ้าเรา ถ้าเราเห็นทางขวามือนะครับ มันจะเป็น เขาเรียกว่าแผงกั้นเหล็กครับขาดเป็นระยะเยอะมาก ลง ดี สอง นะครับเกียร์สองรอเลยนะครับ เส้นทางลาดชันเลยครับพอเลี้ยวมา ผมเคยรีวิวเส้นทางนี้ให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราหลุดจากเส้นทางนี้ไปเนี่ยเราจะไปอีกเส้นหนึ่งแต่วันนี้ ผมจะตาม GPS เลยครับ ชันมากนะครับเพื่อน เบรกนะครับ แล้วปล่อยนะครับ อย่าเบรกค้างนะครับนี่ฮะทางขาดเลยนะครับตรงข้างหน้าอันตรายเบรกนะครับ แล้วปล่อยนะครับ เบรก ปล่อยนะครับ เบรกนะครับแล้วก็ปล่อย ทำแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันปัญหาเบรกไหม้นะครับ ถ้าเบรกชะลออยู่ตลอดเวลาเนี่ย อันตรายนะครับเพื่อนๆเบรกอาจจะเสียหายได้นะครับ ที่ไปที่มาของ อี พี นี้ก็คือมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถามเข้ามาว่าขับตาม GPS มาเลย แต่ว่าทำไม GPS เนี่ย ไม่เคยพาไปเส้นเลียบแม่น้ำเหืองนะครับ แต่พาไปเส้นไหนไม่รู้มีแต่ป่ามีแต่เขา เหมือนไม่ใช่ประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูกันว่าเส้นทางที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าไม่ใช่เส้นทางวิ่งเลียบแม่น้ำเหืองเนี่ย แล้วมันคือเส้นทางไหนแล้วมันเป็นยังไงเส้นทางนี้นะครับวันนี้จะได้เห็นพร้อมๆกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆพอเราขับลงมาจากเขานะครับพอถึงจุดนี้เนี่ยจะเห็นป้ายนะครับเลี้ยวซ้ายหลวงพระบางนะครับ เลี้ยวซ้ายพระราชสัจจะแก่งโตนนะครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะไปเที่ยวนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับแก่งโตนแล้วก็วิ่งเส้นเลียบแม่น้ำเหืองนะครับเพื่อนๆต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ตามป้ายหลวงพระบางนี่นะครับ แต่ว่า ปกติแล้วนะครับถ้ากด GPS นำทางมาให้ไปเชียงคานนะครับ มันจะให้เพื่อนๆเลี้ยวขวาครับ อ่า จี พี เอส จะพาเลี้ยวขวา นี่คือเส้นทางที่ ที่ถูกถามบ่อยนะครับ เข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ก็คือจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ผ่านชุมชนบ้านโคกใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็ทำทางด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อนๆ ฝนหน้าฝนในทางปกติจริงๆวันนี้ผมตั้งใจว่าจะขับมอเตอร์ไซค์มารีวิวเส้นทางนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่ผมชอบนะครับ เพราะธรรมชาติเยอะต้นไม้เยอะแล้วมันไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าพอเจอช่วงถนนทำทางฝนตกเนี่ยก็เลยช่วงนี้ก็เลยรีวิวด้วยรถยนต์ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ พอเราขับเลย ชุมชนบ้านโคกใหญ่มานะครับ จี พี เอส จะบอกให้เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมตามเปิด จี พี เอส ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามเก้าเก้า
นี่ครับ จี พี เอส จะพาเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามเก้าเก้าอีกยี่สิบสามกิโลเมตร
เส้นทางนี้นะครับ พอเราขับเข้ามาปุ๊บ เมื่อ ย้อนไปสัก ยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เส้นทางนี้ก็เหมือนเส้นทางไป ไปสวนไปไร่ไปนาของชาวบ้านนะครับ ไม่ค่อยมีใครใช้สัญจรเท่าไหร่ แต่ว่า จี พี เอส ชอบพานักท่องเที่ยวมาเส้นนี้มากๆ ถ้า นักท่องเที่ยวเดินทางมาจากภาคกลางนะครับ เดี๋ยวมาชมครับว่าเส้นทางนี้นะครับ มันจะเป็นยังไง แค่แรกเริ่มเข้ามาตรงนี้ครับ หลุดจากชุมชนบ้านโคกใหญ่มานิดเดียว เลี้ยวซ้ายมานิดเดียวครับ ก็นี่ครับ เป็นป่าไม้เลยครับ แต่ก่อนเส้นทางเส้นนี้นะครับ ขรุขระมาก แล้วก็ เป็นทางลาดยางที่ที่ผิวลาดยางแทบไม่เหลือแล้วครับ เป็นหลุมเป็นบ่อแตกมากครับ นี่เพิ่งได้รับการปรับปรุงเมื่อไม่เมื่อไม่กี่ปีนะครับ รู้สึกว่าปีเพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ครับเข้ามา ถามว่าเส้นทางโอเคไหม ผิวถนนทุกอย่างโอเคนะครับ แต่ผมว่าเปลี่ยวไหม ผมว่าเส้นเนี้ย ก็เปลี่ยวครับ ยิ่งถ้า ใครที่หลุดมาตอนกลางคืนเนี่ย บอกเลยว่าจากอำเภอภูเรือนะครับ มาจนถึงจุดนี้เนี่ย แล้วจนถึงปลายทางเนี่ย ไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ ต้องต้องเน้นย้ำกับเพื่อนๆว่าไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ ต้องเติมน้ำมันให้เต็มตั้งแต่ภูเรือนะครับ หรือไม่อย่างน้อยเพื่อนๆต้องมีน้ำมันเหลือครึ่งถังนะครับ ถ้าหนึ่งขีดนี่จบเลยนะครับ เช่นเคยนะครับ เส้นทางตามภูมิประเทศแถวนี้ก็จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาลงเขา แต่ว่าไม่ได้เป็นเขาสูงชันนะครับ เป็นเขาแบบ ขนาดกลางนะครับ ก็ขึ้นได้สบายนะครับ รถอีโคคาร์ก็มาได้สบายนะครับเพื่อนๆ แต่สิ่งสำคัญคือไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ ตั้งแต่ภูเรือนะครับ ช่วงนี้เป็นเส้นทางที่ ไม่ไม่กี่กิโลเมตรนะครับ ความยาวผมไม่แน่ใจความยาว พอดีว่าตะกี้ลืมดูนะครับ แต่ว่า ใช้เวลานานมาก เพราะว่าจริงๆเส้นทางนี้ทำความเร็วไม่ค่อยได้นะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มพอผิวถนนเริ่มดีเนี่ยรถก็เริ่มทำความเร็วได้นะครับ ถนนช่วงนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับลักษณะของเส้นทางก็ที่ เพื่อนๆชอบถามเข้ามาว่า มันเหมือน บุกป่าฝ่าดงเลยมันไม่มีบ้านคนมันเหมือนหลุดออกจากประเทศไทยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า พอเข้ามาตรงเนี้ย มันก็ มันก็แตกต่างจริงนะครับเพราะว่า ลองสังเกตที่ผิวถนนนะครับพอหลังจากผ่านช่วงที่เขาปรับปรุงเนี่ย ผิวถนนก็จะเป็นแบบนี้ครับมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่แล้วก็เส้นทางก็แคบนะครับ นี่มีการตัดต้นไม้ข้างทางแล้วนะครับ เพิ่งตัดไปไม่นาน ถ้าไม่ตัดเนี่ย เส้นทางเนี้ย เข้ามาก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมเองที่ ผมเดินทางมาเที่ยวเชียงคานบ่อยๆเนี่ย ผมก็ แทบไม่ใช้เส้นนี้เลยนะครับ เพราะว่าผิวถนนมันไม่ค่อยดีอะครับไปใช้เส้นวิ่งเลียบน้ำเหือง แล้วก็ผ่านสกายวอล์กแล้วก็เลียบน้ำโขงดีกว่าครับเส้นนู้นเส้นนู้นจะสวยกว่าแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยมานะครับ เนี่ยครับ จี พี เอส พากลับ รถเมื่อสักครู่ก็ทะเบียนระยอง เนี่ยครับผิวถนนไม่ค่อยดีไหมฮะมันเป็นคลื่น มันเป็นคลื่นเป็นหลุมแล้วก็ผิวไม่ค่อยเรียบครับ แสดงว่ารถคันเมื่อสักครู่น่าจะตาม จี พี เอส กลับ ทางกรุงเทพครับเพราะว่าทะเบียนระยองนะครับ เนี่ยครับหลายๆช่วงครับ ผิวถนนจะไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นเลย ผิวถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นั่นทำให้สาเหตุที่ นักท่องเที่ยวหลายคนนะครับ ที่ตาม GPS มาเส้นทางนี้นะครับ อ่า นี่ก็สุพรรณบุรีครับเพื่อนๆ นี่น่าจะตาม GPS กลับเหมือนกันนะครับ ทำให้เพื่อนๆที่หลุดเข้ามาเส้นทางนี้ในเวลากลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะกลับจากเชียงคานตอนเย็นหรือว่ามาถึงเชียงคานในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ทุกคนก็เลยรู้สึกว่า มันพาหลงไปที่ไหน เพราะว่าด้วยสภาพเนี่ยครับ ดูผิวถนนนะครับ บางช่วงมันเป็นอย่างเงี้ยครับ ผมต้องจับกล้องไว้ตลอดเวลาเพราะกล้องสั่นแรงมากครับ กลัวภาพจะไม่ชัด แต่ว่าขับช้าๆนะครับ แล้วนี่ครับ เราจะมาเจอแยกตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายน้ำแคม เลี้ยวขวากกดูนะครับ ตรงไปบ้านวังยาวนะครับ GPS จะพาเราตรงไปนะครับ ทั้งๆที่ ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับ เพื่อนๆ ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับ เส้นทางจะดีมากครับ แต่ GPS พาไปทางนี้ครับ พาตรงมาทางนี้ครับ พาตรงมาทางนี้เฉย ไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพื่อนๆว่าทำไมมันถึงพามาตรงมาทางนี้นะครับ แต่น่าจะเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดนะครับ แต่ว่าผิวถนนไม่ work เลยครับ แล้วอีกอย่างคือเส้นทางนี้ก็ ไม่ผ่าน แทบไม่ผ่านบ้านคนครับ ผ่านน้อยมาก พอขับมาแล้วก็อย่างที่บอกครับ เนี่ยครับ โอ้โห ทั้งหลุมทั้งบ่อ แถมทางคดเคี้ยวอีกนะครับ ขึ้นเขาลงเขา ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ที่เราจะไปเชียงคานเนี่ยมัน มันอยู่ในป่าขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆไม่นะครับ GPS ชอบพามาเส้นทางนี้ครับทำให้นักท่องเที่ยวหลายคน ใจเสียนะครับ เวลาเดินทาง เนี่ยครับ ดูเส้นทางลงอู้แล้วขึ้นเขานะครับ ถ้ามาช่วงกลางวันเนี่ย ถ้าชอบชอบถ้าชอบ ดูเส้นทางแล้วก็เสพธรรมชาตินะครับ ดูวิวธรรมชาติเนี่ย ผมว่าโอเคนะครับ ถ้าไม่ได้กลัวที่เปลี่ยวมากนะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นสุภาพสตรีที่แบบมากันเฉพาะ คนเฉพาะผู้หญิงทั้งคันรถนะครับ ดูเส้นทางก็ วิวธรรมชาติดีครับ เป็นป่าเขาดี แต่ว่าถ้ามากลางคืนเนี่ย ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เส้นทางบางช่วงก็เล็กนะครับ แคบแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นแบบรกทึบเลยครับ และที่สำคัญ ของพื้นที่บริเวณนี้เช่นเคยครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทาง ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ no service นะครับ นี่ครับ ลองดูบรรยากาศนะครับ นี่ขนาดตอนกลางวันนะครับ ผิวถนนเนี่ยหลุมบ่อเยอะนะครับ หลุมบ่อเยอะเลย นี่ขนาดตอนกลางวันนะครับ โอ้โห หลุมบ่อนี่หลบกันไม่ทัน กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่า ถนนมันไม่ดีมากครับ นี่ครับ หลุมบ่อเยอะมาก คราวนี้เราจะเจอแยกด้านหน้าแล้วนะครับ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท ลย สี่พันสิบสี่
ผมจะตาม GPS เลยนะครับ จริงๆทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สามารถไปเชียงคานได้หมด
เลี้ยวซ้าย
แต่ว่าจะทะลุคนละจุดกันนะครับ อันนี้ GPS ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ลย สี่พันสิบสี่ อีก สี่ กิโลเมตร
พอเลี้ยวซ้ายมาเมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะ ใจชื้นขึ้นนะครับ เพราะว่าพอเลี้ยวมาสักพักแต่ก็จะเจอชุมชนทันทีนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวหลายๆคนรู้สึกว่า เราปลอดภัยแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วจากจุดนี้นะครับ ไปถึงอำเภอเชียงคานยังเหลือต้องสามสิบสามกิโลนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ใกล้ครับ ยังไม่ใกล้อีกสามสิบสามกิโล ซึ่ง เป็นสามสิบสามกิโลที่ทำเวลาไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าถนนมัน เป็นถนนเส้นเล็กนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เชียงคานอีกสามสิบเอ็ดกิโลนะครับ แต่ว่าก็ยังดีที่ยังมีชุมชนบ้านคนนะครับ พอขับมาสักพักนะครับ ผ่านชุมชนมา
เลี้ยวขวา
เนี่ยครับ แทนที่ จี พี เอส จะปล่อยให้เราตรงไปนะครับ ไม่นะครับเพื่อนๆ ไม่ให้เราตรงไปเส้นหลักครับ ให้เราเลี้ยวขวาอีก
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
ถ้าเพื่อนๆตรงไปนะครับ มันจะเป็นสายเขาเรียกว่าเส้นริมแม่น้ำนะครับ เส้นริมแม่น้ำเนี่ยถนนจะดีนะครับ แต่นี่ครับ จี พี เอส พาไปเชียงคานเลี้ยวขวาทางนี้ครับ ซึ่งเลี้ยวซ้ายก็ไปได้นะครับ เราก็เป็นถนนที่เส้นทางหลักมากกว่านะครับ แต่ จี พี เอส เลือกที่จะพามาเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ พอเข้ามาถึงนี่นะครับ บ้านหาดทรายขาวนะครับ ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็เข้ามากลางป่ากลางเขาพอสมควรนะครับ
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็เราจะเลี้ยวซ้ายตรงทางแยกเล็กๆนะครับ ในหมู่บ้านบ้านหาดทรายขาวนะครับ เขาจะเขียนว่าไปเชียงคานสิบแปดกิโลนะครับ เป็นป้ายไม้นะครับ อยู่ซ้ายมือเมื่อสักครู่
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
เส้นทางนี้ก็จะผ่าน นี่ครับสะพานข้ามแม่น้ำเลย ยังอยู่ในชุมชนนะครับ แต่ว่าถนนในชุมชนก็ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นถนนเล็กๆนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ ตรงไหนเปลี่ยวตรงไหนมีป่านะครับสำหรับเส้นทางที่ จี พี เอส พามานะครับ ก็เช่นเคยครับ เพื่อนๆดูในภาพไปเลยนะครับ <laughs> นี่แหละครับ คือสาเหตุที่เพื่อนๆหลายๆคนขอให้ผมมารีวิวเส้นทางนี้นะครับ ผมก็เลยพามาให้เพื่อนๆได้ชมว่าเพราะเหตุใดแล้วเข้ามาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเดินทางของผม ทุกครั้งที่เพื่อนๆสตาร์ทรถยนต์นะครับก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ย เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องจำเสียงเครื่องยนต์ ของรถเพื่อนๆไว้ดีๆนะครับเพราะว่า ทุกครั้งที่ก่อนที่เครื่องยนต์จะมีปัญหาหรือว่ายางจะมีปัญหานะครับ รถยนต์มักจะส่งสัญญาณเสียงที่ผิดปกติเสมอนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเวลาท่องเที่ยวเดินทางนะครับถ้าไปในทางที่ไม่คุ้นเคยผมไม่แนะนำให้เปิดเพลงนะครับ อยากให้เพื่อนๆปิดเพลง ปิดเพลงเพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงสัญญาณของเครื่องยนต์นะครับเวลาที่ถ้าเขาเกิดมีปัญหานะครับ หรือสัญญาณของยางรถยนต์นะครับก่อนที่ยางรถยนต์จะระเบิดเนี่ยส่วนมากนะครับจะมีเสียงยางรถยนต์ที่เขาเรียกว่าเสียงยางหอนนะครับ เนื่องจากมันมีอาการบวมก่อนนะครับ หรือถ้าสมมติว่ามีการเหยียบแล้วยางรั่วกระทันหันนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงยางรถยนต์ที่เปลี่ยนไปก่อนที่ ยางรถยนต์จะเกิดแตกนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูครับสะพานเล็กๆนี่ครับ รถสวนกันไม่ได้เลยนะครับ ยางจะส่งสัญญาณเครื่องยนต์ก็จะส่งสัญญาณเสมอนะครับ ถ้าเราไปในทางที่ไม่คุ้นเคยผมอยากให้เพื่อนๆปิดเพลงนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ช่วยได้ไม่มากก็น้อย
เลี้ยวขวา
พอถึงแยกตรงนี้นะครับเลี้ยวขวามีป้ายเล็กๆเองนะครับ ไปเชียงคานเห็นไหมครับป้ายอยู่ข้างหน้าตรงเสาไฟฟ้า
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ครับเพราะว่า ทำยังไงเพื่อนๆถึงจะไม่มาเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือโทรศัพท์ช่วงที่ผ่านมา มันไม่มีคลื่นนะครับ ผมก็เลย ยังไม่ได้ดูข้อมูลนะครับว่าเป็นข้อมูลตรงไหนแน่นอนแต่เดี๋ยวผมจะแวะดูข้อมูลแล้วผมจะแจ้งนะครับว่าวิธีแก้ ที่จะไม่ให้ GPS พามาเส้นทางนี้นะครับ คือวิธีไหนนะครับ นี่ครับ
เลี้ยวซ้าย
GPS จะพามาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ตรงนี้ คือถนนเส้นหลักนะครับ คือถนนใหญ่สี่เลนนะครับ ที่มาจาก อำเภอเมืองนะครับวิ่งจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยมานะครับ
ขับต่อไปอีกเจ็ดกิโลเมตร
ถ้าตรงไปด้านหน้า ก็คือ อำเภอเชียงคานเลยครับ นี่คือเส้นหลักที่เป็นถนนสี่เลนนะครับ ด้านหลังคือ อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะครับ อย่างแรกก็คือ ไม่วิ่งลงที่อำเภอท่าลี่นะครับ วิ่ง วิ่งจากอำเภอภูเรือวิ่งตรงไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ แล้วค่อยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านที่ไม่รู้จักเส้นทางก็จะใช้ GPS นำทางมาใช่ไหมครับ มันก็จะพามาตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนพิมพ์ว่า อำเภอเชียงคานนะครับ และนี่นะครับก็คือ เส้นทางทั้งหมด ที่ GPS จะพาเพื่อนๆเข้าไปนะครับ วิธีการแก้ปัญหา ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเจอเส้นเส้นทางแบบนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องอย่าพิมพ์คำว่าอำเภอเชียงคานนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ว่า ถนนคนเดินเชียงคานหรือ โรงเรียนชุมชนเชียงคานโรงเรียนเชียงคานอะไรก็ได้นะครับแต่อย่าพิมพ์คำว่าอำเภอเชียงคานเฉยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ว่าถนนคนเดินเชียงคาน เขาจะพาไปเส้นถนนที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าตัวอำเภอเชียงคานจริงๆแล้วเนี่ย GPS เขาจับว่า มันอยู่บนภูเขาอะครับ มันก็เลยพยายามจะพาเพื่อนมาเส้นนี้ครับ นั่นคือทริค ที่วิธีการแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เพื่อนๆมาเจอเส้นทางที่ผมพามานะครับ สำหรับ อี พี นี้หวังว่า จะมีประโยชน์กับนักเดินทางหลายๆท่านนะครับแล้วก็น่าจะให้ความรู้และให้ความสนุกเพลิดเพลินกับการเดินทางร่วมไปกับผมนะครับ สำหรับ อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเส้นทางนี้หรือใครเคยมานะครับหรือใครยังไม่เคยมาหรือใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับพวก GPS นะครับช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่า GPS เคยทำเพื่อนๆแสบแค่ไหนนะครับ สำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย